เบอร์ถ้ายิ่งมันจะ
เนี่ยครับก็
รอเวลาให้
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ครับ รอลุ้นกันแต่ยังไม่ได้เลย
ยิ่งเจอยิ่งความสูญเสียยิ่งเยอะ
นะครับ
ความสูญเสีย
ถัดไปประมาณ 100 เมตรครับ ปีที่แล้วก็จมเหมือนกันครับ เนี่ย อันนี้จมเหมือนกัน จมฝั่งเดียวกันเลยครับ ตอนนี้ต้องเอาเครนมายกครับตรงนี้ แต่อันนี้ก็อุปสรรคเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะดินมันเป็นดินโคลนนะครับ มีน้ำเลี้ยวๆไปเลยนะครับนี่ ตอนนี้สลิงก็ขาดเลยด้วยครับ กะว่าจะเอาให้ได้คืนนี้ก็สลิงขาดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อครับนี่ อาจจะรอพรุ่งนี้แก้ปัญหาต่อไปนะครับ แต่ก็กลัวฝนตกนะครับ เพราะว่าตอนนี้พายุเข้าด้วย ฝนตกมาก็ถ้าน้ำเต็มก็เข้าเครื่องแน่นอนครับนี่ มันจะเข้าเครื่องนะครับถ้าฝนตกมาเนี่ย เพราะว่าระดับความลึกกับตัวเครื่องเนี่ยมันมิดเลยครับ แทบจะมิดหัวเก๋งเลยครับนี่ ลึกมากครับ ลึกมากเลย เอาพูดถึงปีที่แล้วครับ เหตุการณ์เดียวกันเลยครับเนี่ย ปีที่แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ อันนั้นเขามาขุดต้นไม้ครับ ขุดไปขุดมาท่าไหนไม่จมมาเลยครับ เอาแมคโครมาลากก็ไม่ได้ครับ สถานการณ์เดียวกัน ปีที่แล้วต้องใช้เครนนะครับ เครนมายกเลยครับ ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็บวกกับความมืดแล้วก็ฝนใกล้จะตกด้วย ครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ
ไหนดึงยื่นฝั่งไหนพี่ ดึงใกล้ๆนี่นะ
สงสัยต้องพากันช่วยกันดึงแล้วครับนี่ รวมพลังเลยครับ <laughs> ทุกคน